เฮ้ย แล้วพวกสูสิเถียงกันเฮ็ดหยัง ตอนนี้พวกสูสองคนตายแท้แน่นอน และกำลังอยู่ในดินแดนที่เอิ้นว่านรก ซึ่งกูเองพญายมได้ติดแอร์เบอร์ 5 ถ้าพวกมึงลงมาหาแต่โดนแล้ว
เออสมพ่อลงมาแต่ดนคือบ่ฮู้สึกฮ้อนเลยย้อนนรกติดแอร์นี่เอง แบบนี้ก็เป็นตาอยู่แน่
เป็นแต่อยู่บ้านมึงบ่ นี่นรกนะโว้ยบักเฒ่า มีแต่พวกคนชั่วนั่นละที่ลงมานะ
และคนชั่วที่ว่าก็คือพวกสูนี่ละ
อย่ามาปะปั๊มกันแม่ท่านพญายม ข่อยบ่เคยมีประวัติเฮ็ดชั่ว
มึงว่ากูปะปั๊มมึงบ่ ท่านเลขา อ่านประวัติของมันสองคนขึ้นมา ว่าบาปของพวกมันมีหยังแน่
อันบาปของพวกสูสองคนนั้นมีอยู่ว่า อีเมียปากฮ้ายปากปลาแดก วันๆเว้าแต่พื้นเรื่องคนอื่น ด่าผัวก็เก่ง
เออ ตัวนี้กูเห็นดีนำ
ส่วนบักผัวฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ล่าสุดมันไปตกปลา ล้างผลาญชีวิตของปลา สุดท้ายถืกปลาใส่ท่ามวยปล้ำโคสไลน์ กลางลำเฮือจนจมน้ำตายทั้งสองผัวเมีย
นั่นแหละคือบาปของพวกสูสองคน ท่านเลขา ส่งพวกมันสองคนไปเกิดเป็นปลาดุก ชดใช้กรรมที่พวกมันสร้างไว้ จากนี้เป็นต้นไป 500 ชาติ
กอดแอวกูดีๆ เดี๋ยวกูสิพาซิ่งไปเฮือนเศรษฐี เพื่อไปฉุดเอาลูกสาวของพวกมันมาให้บักสุดหล่อ อาสามแบบนี้มึงบ่ย้านตำรวจบ่วะ
เฮ้ มึงเป็นโจรทั้งปล้นทั้งฆ่าขนาดนี้ มึงสิมาย้านตำรวจย้อนขับรถอาสามนี่ได กระจอกว่า
เฮ้ย นั่นมันด่านตำรวจนี่พวกมึง ฟ้าวหนีกันดีกว่า เฮ้ มึงสิย้านหยังวะ มากับจอมโจรวอกซะอย่าง แบบนี้มันต้องลุยอย่างเดียวเว้ย <laughs> หยุดเลยพวกโจรกระจอก ตอนนี้ตำรวจของพวกเฮาได้ตั้งด่านสกัดไว้หมดแล้ว ได้โปรดกำเบรกเบาๆ แล้วเข้ามาเซากินน้ำก่อน จากนั้นก็ให้พวกเฮาจับซะดีๆ
ฟังพวกเขาเว้าก็ดีอยู่เด้บักวอก จอดกินน้ำเย็นๆ ก่อนบ่พวกเฮา
จอดหาป้ามึงบ่ มันสิพามึงไปกินข้าวแดงอยู่มุ้งสายบัวนั่นแหล้ว บิดจำคันเร่งรถแล้วกู
มันบิดจำคันเร่งแบบสองรอบเลยท่านสารวัตร
เออ กูเห็นแล้ว รอบนี้ปล่อยมันไปก่อน รอบหน้ามันบ่รอดแท้ๆ
โอ้ นี่เมีย พวกเฮาเกิดมาเป็นปลาดุกชดใช้กรรม 500 ชาติอีหลีเด้นี่
ย้อนมึงนั่นแหละบักเฒ่า คันมึงบ่ตกปลา พวกเฮาก็บ่มีบาป ท่านพญายมก็บ่สาปให้เฮามาเกิดเป็นปลาดุกแบบนี้ดอก
สิมาโทษผัวคนเดียวก็บ่ได้ได๋ ตอนหาปลาเมือก็กินนำกัน
เออ เออ กูค้านเถียงกับมึงแล้ว ไป ลอยเมือเบิ่งลูกสาวสองคนเฮาดีกว่า ตอนนี้บ่ฮู้เป็นตายร้ายดีแนวใด แฮ่งเฮ็ดหยังก็บ่เป็นอยู่ บ่ฮู้ตอนนี้ได้กินข้าวหรือยัง พ่อเอ้ยแม่เอ้ย ปานใดน้อสิมา เบิ่งอีน้องถ่ากินหมกปลาแซลมอนจนตายกลายเป็นกระดูกไปแล้วนั่น ลูกเอ้ย พ่อกับแม่มาแล้ว เฮ้ย นั่นมันเสียงอีแม่นี่หว่า แม่เอ้ย แม่อยู่ไส คือมาแต่เสียงละเนาะ เออ หรือว่ากูหิวจนหูฝาดไปแล้วบ่นี่ พ่อกับแม่อยู่พี้ แนมลงมาในน้ำพี้ลูกเอ้ย อ้าว นั่นพ่อกับแม่บ่ แล้วพ่อกับแม่คือไปอยู่ในน้ำแบบนั้นล่ะ แถมยังกลายเป็นปลาดุกชนเขื่อนสองโตอีก เรื่องมันยาวนะลูกเอ้ย สั้นก็บ่ต้องเล่า เดี๋ยวเสียเวลาเรื่องของเขา
ลูกคืออยู่คนเดียวล่ะ น้องไปไสคือบ่เห็นอยู่นำกัน
น้องหิวข้าวแฮง ถ้ากินหมกปลาแซลมอนแต่ดน ถ้าแนวใดพ่อแม่ก็บ่มา จนตอนนี้ตายกลายเป็นกองกระดูกไปแล้ว นี่พวกสูใหญ่ปานนี้แหละยังหาข้าวกินเองบ่เป็นอีกบ่ ถ้าแต่พ่อแม่หาให้กินเนาะ แบบนี้ไผสิเอาไปเป็นเมียล่ะ อย่าเว้าหลายนะแม่ ใส่ละหมกปลาแซลมอน นี่ลูกหิวข้าวแฮงเลยได๋นี่ ถ้าอีกจัก 30 นาที ลูกคงสิได้กลายเป็นกองกระดูกแท้ๆ ละบัดนี้
หมกปลาแซลมอนมาแต่ไส ขนาดพ่อแม่มึงยังเป็นได้แต่ปลาดุกเลย
เฮ้ย ไปตั้งดน แม่นหยังก็บ่มี <laughs> ลูกอยากกินข้าว ลูกอยากกินข้าว ซั่นก็กินพ่อมึงก่อนเลยนี่
อ้าว มึงคือเว้าปลาๆ แบบนี้ล่ะอีเมีย
มาเลยอีพ่อ ตอนนี้ลูกดังไฟไว้แล้ว ตอนนี้ลูกหิวแฮง
มึงก็ไวเกิน เอาละ เอาละ คันเนื้อหนังวังสาของพ่อนี่มันสิเฮ็ดให้ประทังความหิวของลูกได้ พ่อก็ยอมให้ลูกกินอิ่มท้อง เพราะลูกคือดวงใจของพ่อของแม่ แม้แต่ชีวิตพ่อแม่ก็มอบให้ได้
เอ้ย ซึ้งเหลือเกิน โอเค ดราม่าจบแล้วแม่นบ่ เต้นขึ้นมาใส่กองไฟได้แล้ว อีลูกเวร
เฮ้ย หยุดเลย อีสาวพรหมจรรย์ พวกกูคือโจรป่าหน้าหล่อ สิมาฉุดเอามึงไปให้ลูกพี่กู เพื่อเป็นนางบำเรอ
ฮะ โจรหน้าหล่อ ว่าแต่จุดใดของหน้าสูล่ะที่ว่าหล่อนะ อีนี่มันต่อปากต่อคำแท้เว้ย ยิงมันถิ่มเลยซะเป็นได
เฮ้ย นั่นมันปิ้งปลาดุกอยู่เว้ย ซั่นกูขอปล้นปลาดุกนี่ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย นั่นมันปลาดุกของกูนะเว้ย
ปิ้งปลานี่คือมาแซ่บแท้วะ แต่หัวนี่กินบ่ได้ว่ะ
เฮ้ย พวกโจรหน้าปวก นี่พวกสูกินผัวกูเฮ็ดหยัง กูอุตส่าห์ให้มันเสียสละเพื่อเป็นอาหารให้ลูกสาว
เฮ้ย นั่นมันเสียงไผวะ นั่น เสียงมาจากปลาดุกตัวนั้น ปลาดุกปากเป็น
กะกูนี่แหละเว้า และกะด่าสูเป็นคือกันนั่นล่ะ พวกบักเวร มึงสิเบิ่งมันซื่อๆ เฮ็ดหยังล่ะบักขี้เกียจ จับมันมาปิ้งทะแม่
มาให้กูจับซะดีๆ อีปลาดุกปากเป็น
ไปก่อนละเด้อกู
ໃຜກັນທີ່ມາລົບກວນບໍ່ນ້ຳອັນສະຫງົບສຸກຂອງກູ
ເຮ້ ນັ້ນມັນໂຕຫຍັງວະ? ນັ້ນມັນປາດຸກຊົນເຂື່ອນບໍ່ວະ?
ໃຜກໍຕາມທີ່ມາລົບກວນການນອນຂອງກູ ພວກມັນຈະຕ້ອງຕາຍ.
ເຮ້ ນັ້ນມັນປາດຸກໄທທັນບໍ່ວະ? ໜີໄວໆສູ ກ່ອນທີ່ມັນຊິກະຊາກຮ່າງເຮົາເປັນຊິ້ນໆ.
ພວກສູໜີໄປໃສບໍ່ລອດດອກເວີຍ.
ໜີໄວໆພວກເຮົາ. ແຈ້ງສູນ ແจ้ງສູນ ຕອນນີ້ພວກເຮົາຖືກໄທທັນປາບຸກເມືອງ ສົ່ງກຳລັງເສີມມາດ່ວນ ໄດ້ຍິນບໍ່? ສົ່ງກຳລັງມາດ່ວນ.
ບັກວອກ บักโก้ บักขี้เกียม นี่พวกสูหายหัวไปไสหมดวะ สาวพรหมจรรย์ของกูอยู่ไส เฮ้ย นั่นมันโตหยังวะ ตายไปให้หมดซะพวกมนุษย์ขี้เหม็นเห็นแก่โต เฮ้ย หนีดีกว่ากู
ຕົ້ນຖົ່ວໃຫຍ່ຍາວນີ້ມາແຕ່ໃສວະ? ປີນຂຶ້ນໄປເທິງດີກວ່າ. ໂອ້ຍ ເພື່ອຊິປີນຂຶ້ນມາຮອດຍອດຕົ້ນຖົ່ວນີ້ໄດ້ ຫຼືວ່າຍອດຕົ້ນຖົ່ວນີ້ມີຍັກເຝົ້າສົມບັດຢູ່? ເອີ ກູມີຄວາມຄິດດີໆແລ້ວ.
กูจะทำลายพวกสูให้หมด
ຢຸດເລີຍບັກໄທທັນປາດຸກ ມຶງຕ້ອງຕາຍກາຍເປັນປາເຜົາແທ້ໆລະມື້ນີ້ ໂທດຖານທີ່ມຶງຈັດການລູກນ້ອງກູ.
ก็มาดิครับ เดี๋ยวพ่อจะจัดการมึงอีกตัว
ບັກໄທທັນປາ ມຶງຕ້ອງຕາຍ ໂທດຖານທີ່ມຶງທຳລາຍເມືອງ.
ໃນທີ່ສຸດເມືອງຫຼວງຂອງພວກເຮົາກໍປອດໄພຈາກໄທທັນປາທີ່ບຸກມາທຳລາຍເມືອງຫຼວງຂອງພວກເຮົາ ໂດຍການຊ່ວຍເຫຼືອຂອງທ່ານສາລະວັດກຳພ້າ ແລະເຄື່ອງເຄື່ອນຍ້າຍຫົກມິຕິ. ຈົບຂ່າວ.